ใช่ครับผมนะฮะก็
ส่วนตัวความ
เมาก็เมา
ความสัมพันธ์กับน้องเขาแบบมีโอกาสพัฒนาบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นน้องจริงๆน้องน้องแบบสนิทเลยครับ
เออ
ช่วงนี้เราก็รับงาน
งานหนักครับช่วงนี้คือเวลาว่างไม่ถึงสัปดาห์ละวันจริงๆคือแบบถ้ามีก็ขอนอนขอแบบ ดูแลตัวเอง นะพักผ่อนก่อน
แบ่งเวลาให้หัวใจยังไงบ้างครับพี่สน
อืม
คือตอนนี้ไม่มีเวลาแม้แต่ดูแลตัวเองครับเพราะฉะนั้นเรื่องหัวใจผมไม่ได้คิดอยู่แล้วไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรด้วย
ไม่ได้อยากมีสาวๆมาคอยดูแลหัวใจเหรอคะ
ก็คือมันยุ่งจริงๆอ่ะช่วงเนี้ย
อืม <coughs> ในภาพที่เมื่อกี้สนได้เห็นแล้วหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการแบบเป็นฟงเป็นแฟนเพราะว่า
เปิดตัว
มี
แม่น้อง
แฟน
การ
ที่สนิทกันครับผม
ไปสถานที่เดียวกันอะไรอย่างนี้คนก็เลยเข้าใจผิดว่านี่คือแฟนคนใหม่ของสนหรือเปล่า
คือผมไปไหนแล้วเวลาแบบมีคนที่อยู่ใกล้ตัวไปด้วยก็มักจะมีข่าวก็เป็นเรื่องปกตินะครับอย่างคนก็อย่างผมไปญี่ปุ่นมา
เออ
จริงๆก็ไปกับซูรินี่แหละน้องซูริอะไรเงี้ยคือมันก็ก็โดนเป็นข่าวจริงๆไม่ได้มีอะไร
อืม
ก็เรื่องปกติฮะ
ครับ
เราแบบว่าเวลาเจอข่าวบ่อยๆเราแบบว่าแบบกดดันไหมครับที่แบบว่าคนจับตามองเราเรื่อย
ก็ไม่ได้กดดันนะก็ถือว่าก็ดีนะที่เขายังสนใจเราอยู่นะครับ
เออแต่โดนจับตามองกับสาวน้องคนเนี้ยน้องซูริอะไรเงี้ยต่อไปเราจะแบบเกรงหรือแบบไม่กล้าที่จะแบบไปไหนด้วยกันอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ครับครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปัจจัยภายนอกซึ่งแบบก็แล้วแต่คนจะคิดคือเราก็พูดเราก็พูดตามที่ ตามเนื้อผ้าอยู่แล้วนะครับตามความจริงอยู่แล้วนะฮะคือมันไม่ได้มีอะไรครับ
ครับ จะจะไปบอกน้องไหมครับว่าตอนนี้ตกเป็นข่าวกับพี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มันตลกมากกว่าขำๆอะไรอย่างเงี้ยส่ง
อืม
ส่งไปให้ดูว่าเป็นข่าวอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มีคนเมานะว่าเราสองคนแอบคบกันแล้วแต่ยังไม่ยอมบอก
ไม่มีอะไร ไม่ใช่ครับผมนะ ฮะก็
ๆส่วนตัวความ
เมาก็เมา
ความสัมพันธ์กับน้องเขาแบบมีโอกาสพัฒนาบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นน้องจริงๆน้องน้องแบบสนิทเลยครับ
คือรู้จักกับ
ไม่กลัวว่าแบบถ้าเปิดตัวเป็นแฟนแล้วแบบแฟนคลับจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> อันอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าไม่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 ได้คิดว่าจะเปิดตัวไม่ไม่ได้คิดว่าจะจะคุยกันนะเป็นสนิทกัน
รู้จักกันมานานยังครับสนกับน้องคนเนี้ย
ก็รู้จักเป็นปีแล้วฮะเป็นปีแล้วครับผม
อืม สำหรับตัวน้องนี่พอจะแบบเลื่อนอะไรอย่างงี้ได้ไหมหรือว่ายังไงสำหรับตัวเรา
อะไรนะครับ
เลื่อนสถานะอะไรอย่างเงี้ย
คือนั่นเป็นเรื่องอนาคตจริงๆอ่ะเราเราก็ ทำงานก่อนดีกว่า
แสดงว่าเราคุกคีกับน้องน้องก็น่ารักพอสมควร
คือก็ต้องเป็นคนน่ารักถึงคุกคีด้วยนะฮะถึงแบบเป็นสนิทด้วยอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นผู้หญิงในสเปคเราไหมคะน้อง
คือผมไม่ได้มีสเปคตายตัวครับแล้วแต่คนคุยแล้วคลิก ก็ ค่อยว่ากัน
หรือว่ายังคงสเปคต่างชาติอยู่
จริงๆบอกอย่างที่บอกนะฮะไม่ได้มีสเปคตายตัวจริงๆคือแบบจะชาติไหนก็ได้
<chuckles> ครับ
ถ้าแบบว่าคุยรู้เรื่อง อะไรเงี้ยเราก็ค่อยมาคุยกัน
มีมาไหมครับ
แต่
ฮะ
มีมาไหมสาวๆต่างชาติมาทำความรู้จักกับเราหรือเราไปทำความรู้จักกับเขา
ตอนนี้ชีวิตเจอแต่วิวปุ๊กลุกเอสเตอร์นะครับชีวิต
<chuckles> เลิศ
แค่นี้จริงๆ
แล้วถ้าโดนเชียร์หนักๆอะคะกับคู่คู่เรา
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ให้ หมายความว่าอะไรคู่ละคร
ไม่กับน้อง
ถ้าเชียร์ก็เชียร์ก็ส่วนเชียร์ก็ขอบคุณครับที่ยังสนใจกันอยู่
แต่น้องเขา
ครอบครัวกดดันไหมคะว่าแบบเมื่อไหร่เราจะมีแฟนสักทีอะไรแบบนี้
คือ ก็ ผมก็สามสิบแล้วเนาะ แต่ว่าก็ เราก็ยังมีเวลาอยู่อีกนิดนึงนะครับไม่ได้กดดันเลยขนาดนั้น
ให้เราของตัวอะไร
แล้วน้องอ่ะน้องถ้ามีโอกาสเจอครอบครัวเรา สนิทกันไหม
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าถ้าถ้ามีโอกาส
เราก็ มีโอกาสก็จะพาไปทำความรู้จัก
มันก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกัน ไม่ไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าต้องพาไปเจอหรืออะไร
น้องเขาน่ารักขนาดนี้เราไม่มีหวั่นไหวบ้างเหรอคะ
<laughs> คือขอดูแลตัวเองก่อนแล้วกันตอนนี้ครับ
แสดงว่าวาเลนไทน์เราก็เหงาใช่ไหมที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้เหงาครับเราก็ happy ไปเที่ยว
เอ้ย อ๋อคิดว่าซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไปเที่ยวครับ
<laughs> เออ โอเคนะโอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ